รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะ รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่องห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปตามคุณปูปยานักแสดงและนางแบบมากความสามารถไปให้กำลังใจน้องแก้มเข้ารับการผ่าตัดแก้ไขอาการปากแหว่งเพดานโหว่ในโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์โรงพยาบาลยันฮีแต่ก่อนที่จะไปพบกับคุณปูและครอบครัวของน้องแก้มนะคะเราจะไปฟังที่มาที่ไปของโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กับนายแพทย์สุพจน์สำริดวณิชชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับนายแพทย์สุพจน์สำริดวณิชชาค่ะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีนะคะซึ่งก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ปีที่ ยี่สิบสอง กับกิฟและคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีครับ
ท่านผอคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากทราบถึงวัตถุประสงค์ที่มาของโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์นะคะว่ามีที่มาอย่างไรบ้างคะ
คือที่มาก็ตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ เมื่อยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ปีก่อนนะครับ
อืม
ทางเราก็มีแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งอยู่ สิบ กว่าท่าน
ค่ะ
แล้วก็มองว่า ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังมีเด็กปากแหว่งเพดานโหว่
ค่ะ
อยู่เยอะนะครับ เพราะแต่ละปีเนี่ยเด็กเกิดใหม่เนี่ยก็มีบางส่วนที่พิการปากแหว่งเพดานโหว่ ก็เลยมองว่าเอ๊ะเรามีแพทย์ศัลยกรรมตกแต่ง สิบ กว่าท่าน ก็เลยเลยเปิดโครงการว่าถ้างั้นเอาแพทย์
ค่ะ
สิบ กว่าท่านของเราเนี่ยมาผ่าตัดให้เด็กฟรี เพราะว่า จากการที่เราศึกษามาเนี่ยเด็กพิการปากแหว่งเพดานโหว่เป็นโรคที่รักษาให้หายได้
ค่ะ
จากการทำศัลยกรรมตกแต่งโตขึ้นก็จะไม่มีร่องรอย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วสำหรับปีนี้ค่ะเราได้มีการเปิดรับผู้ป่วยจำนวนทั้งหมดกี่รายคะ
ปีนี้เราก็เปิดรับร้อยราย เช่นทุกปีฮะ ทุกทุกปีเราจะผ่าตัดฟรีหนึ่งร้อยราย
อืม
นะครับปีนี้ก็เราเปิดรับหนึ่งร้อยราย แล้วมีผู้มาสมัครหนึ่งร้อยหกสิบห้าราย เราก็แปลว่าเราก็จะรับรับรักษาไว้ทั้งหมดเลย เราคงไม่คัดออก
อ๋อท่านผอคะแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะสูงไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยค่าผ่าตัด ปากแหว่งต่อหนึ่งรายเนี่ยก็ สี่หมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเพิ่มมีเพดานโหว่ นะครับที่จะต้องต้องรักษาเพดานโหว่เนี่ยก็ราคา
อ๋อ ค่ะ
หกหมื่น บาท
แล้วทางโรงพยาบาลค่ะมีวิธีการดูแลผู้ป่วยหลังจากที่คัดกรองเนี่ยค่ะผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัดเนี่ยค่ะเราดูแลยังไงคะ
พอผ่าตัดเสร็จนะครับก็นอนโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเสร็จแล้วเราก็ให้กลับบ้าน นะแล้วเราก็นัดเจ็ดวันมาดูว่าแผลติดดีไหมแผลมีอาการบวมหรือช้ำอะไรหรือไม่ถ้าไม่มีเนี่ยแผลติดดีเราก็จะตัดไหม นะครับทีนี้เด็กที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆจะไปตัดไหมที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้หรือมาตัดที่โรงพยาบาลเราก็ดูแลให้
อยากให้ท่านผอ.พูดถึงกิจกรรมเพื่อสังคมที่ทางโรงพยาบาลยันฮีได้จัดขึ้นนะคะ
คือเรามองว่าการรักษาปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยก็เป็นการที่ช่วยเหลือสังคมในกลุ่มของผู้ยากไร้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะทางบุคลากรทางองค์กรทางแพทย์เขาก็ภูมิใจนะครับก็ดีใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมในด้านนี้
ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ได้ส่งมอบโอกาสให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะทางรายการปันฝันปันยิ้มก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ค่ะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กับทางรายการของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปูปรายาลุนเบิร์กนะคะวันนี้ปูไม่ได้มาแสดงละครหรือออกงานอีเวนต์นะคะแต่มาเป็นดาราจิตอาสาให้กำลังใจเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องแก้มค่ะ ซึ่งกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดวันนี้รักษาอาการปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะแต่ก่อนที่น้องแก้มจะเข้าห้องผ่าตัดเรามาทำความรู้จักกับน้องแก้มและครอบครัวกันดีกว่าค่ะตามปูมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ปูอยู่กับครอบครัวของน้องแก้มแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแก้ม
แก้มสวัสดีดิ
ไหนสวัสดี
อืม
ตอนนี้น้องแก้มอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าขวบ ใกล้ๆหกขวบแล้วกันยานี่หกขวบ
แล้วน้องแก้มมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องสองคน
และในบ้านนี้มีใครเป็นโรคนี้อีกด้วยไหมคะ ไม่มี
ไม่มี
หลังจากที่ ทราบว่าน้องแก้มเป็นอาการปากแหว่งเพดานโหว่ ได้ปรึกษากับหมอไหมคะแล้วหมอ แนะนำวิธีดูแลและขั้นตอนในการรักษายังไงบ้างอะคะ
หมอก็ว่าทำให้ไป หาหมอหาแพทย์นะให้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 รักษาแบบเป็นขั้นตอนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่เป็นผ่าตัดครั้งแรกหรือเป็นครั้งที่สอง
หนนี้เป็นหนที่สาม
ก็
สู้ๆหน่อยนะน้องแก้ม <laughs> การเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ทำให้น้องแก้มมีความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างอะคะ
อืมเขาก็ปกติธรรมดาค่ะ
แล้วคุณปู่คุณย่าทราบเรื่องโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ของโรงพยาบาลยันฮีได้ยังไงคะ
ก็ทราบจากก็ ดูข่าวช่องห้ามั่งแล้วก็ในใน ในเน็ตแหละ
ค่ะ
ลูกชายเขา เขาดูในเน็ตมาแล้วก็ติดต่อสอบถามมา
ค่ะ แล้วเพราะอะไรถึงติดต่อมาคะ
ก็จะทำขั้นตอนนี้ขั้นที่สามก็ติดต่อออกมาที่จะถามว่าจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แก้ม ดีค่ะดีใจด้วย <laughs> แล้วในการผ่าตัดครั้งนี้คุณปู่คุณย่า คาดหวังอะไรบ้างอะคะ
อยากจะให้เป็นคนปกติอ่ะจะได้ไม่มีปมด้อยกับเด็กต่อไปใช่ไหม
เข้าใจเลยค่ะก็ปูเป็นกำลังใจให้นะน้องแก้ม
อ่า
ขอให้ ครั้งนี้เป็นการผ่าตัดครั้งสุดท้ายแล้วกัน <laughs> คุณผู้ชมคะเดี๋ยวปูคงต้องปล่อยให้คุณปู่คุณย่าเตรียมตัวน้องแก้มเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะแล้วช่วงหน้าปูจะพาไปสอบถามขั้นตอนในการรักษาค่ะ ติดตามชมกันนะคะ
คุณผู้ชมคะหลายคนอาจมองว่าโรคปากแหว่งเพดานโหว่นั้นเป็นโรคที่ไกลตัวค่ะแต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าในจำนวนเด็กหกร้อยคนจะพบเด็กที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ได้หนึ่งคนและถึงแม้ว่าโรคนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบกับสติปัญญาแต่เด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้มักขาดความเชื่อมั่นและไม่กล้าเข้าสังคมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าน้องแก้มนะคะหรือว่าเด็กที่ป่วยด้วยโรคนี้ได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือแม้กระทั่งนะคะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ทราบถึงวิธีป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ก็คงจะเป็นการดีไม่น้อยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวตามคุณปูปยาไปพูดคุยกับศัลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้กับน้องแก้มกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปูอยู่กับนายแพทย์ธวัชชัยบุญพัฒนพงศ์ค่ะ คุณหมอที่กำลังจะทำการผ่าตัดให้กับน้องแก้ม สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณครู
คุณหมอคะ อาการปากแหว่งเพดานโหว่ของน้องแก้มถือว่ารุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะ
ของน้องแก้มนี่เขาเคยผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อตอนอายุน้อยๆเลยแต่ว่าตอนนู้นน่ะคุณหมอเขาคงทำเต็มที่แล้วก็อาจจะมีเรื่องปัญหาว่าตอนอายุน้อยๆเนี่ยสภาพเนื้อเยื่อมันเล็กก็ทำให้ตอนโตขึ้นเนี่ยแผลเป็นมันก็มีลักษณะโตตามตัว
อืม
นะครับดังนั้นไอ้พอโตขึ้นมันก็จะมีความไม่เรียบร้อยอยู่นิดหน่อยซึ่ง
ค่ะ
ทางผู้ปกครองเขาก็เป็นห่วงตรงจุดนี้เราก็จะมาดูแลเรื่องแผลเป็นบริเวณปากเขาหลังจากผ่าตัดปากแหว่งเนี่ยก็เราก็ดูว่าตรงจุดไหนที่เราแก้ไขได้บ้างเราก็จะพิจารณาแก้ไขตรงจุดนั้นให้น้องเขา
ค่ะ
มีความเรียบร้อยขึ้นนิดนึงในลักษณะของบาดแผลที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ และที่เมืองไทยมีเด็กๆที่เป็นอาการเดียวกับน้องแก้วเยอะไหมคะ
ประมาณโดยทั่วไป หนึ่งพัน คนเนี่ยจะมีเด็กที่มีอาการปากแหว่งประมาณสัก สองถึงสาม รายนะครับดังนั้นก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าถ้าถ้าเทียบกับจำนวน
อืม เยอะ ค่ะ
จำนวนประชากรของบ้านเรานะฮะ
แล้วอาการปากแหว่งเพดานโหว่เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ แล้วสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดขึ้นยังไง แล้วมันป้องกันได้ยังไงอะคะ
จริงๆตัวนี้มันเป็นเรื่องของหลายสาเหตุนะครับโดยทั่วไปพันธุกรรมก็มีส่วนแต่ว่าเป็นส่วนที่ไม่เยอะนักถ้าบางคนพ่อแม่เขามีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยลูกเขาจะมีปัญหาเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่ได้แต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะฮะส่วนใหญ่จริงๆนี่จะเป็นเรื่องของหลายสาเหตุมากกว่าโดยทั่วไปปัญหาปากแหว่งเพดานโหว่จะเกิดในช่วงท้องสามเดือนแรกของคุณแม่
อ๋อ
ดังนั้นหลังในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยเราต้องระวังเรื่อง อาหารเรื่องยานะฮะ
อาหารอะไรบ้างอะคะปกติ
อาหาร โดยทั่วไปถ้าถ้าเป็น คุณคุณแม่ที่เขามา เอ เอ็น ซี มาดูแลเรื่อง การดูแล ก่อนคลอดตามปกติเนี่ยจะมีเรื่องวิตามินบางตัวซึ่งมีผลเช่นโฟเลต
ค่ะ
folic acid พวกนี้นะฮะดังนั้นพยายามกินวิตามินตามที่คุณหมอสูตินรีแพทย์เขาแนะนำ
อ๋อ แล้วยาอะคะ
ยาบางตัวเนี่ยมีผลกับ การเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์เช่น ยากันชักบางตัว ยานอนหลับบางตัว และและอาจจะมียาอีกหลายตัวที่เราไม่รู้ดังนั้นในช่วงสามเดือนแรกนี่เราพยายามไม่ให้
อ๋อเหรอคะ
คุณแม่เนี่ยทานยาโดยไม่จำเป็นนะฮะ
อืม และกรณีที่เด็กเป็นโรคนี้แล้ว จะแก้ไขรักษาเมื่ออายุเท่าไหร่อะคะ
โดยทั่วไปเนี่ยประมาณสามเดือนเนี่ยเราจะพิจารณาแก้ไขในเด็กที่มีอาการปากแหว่ง ส่วนถ้าเป็นเรื่องของเพดานโหว่นี่อาจจะโตหน่อยนะครับอาจจะประมาณสักเก้าเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับแต่น้องคนนี้น้องแก้มเนี่ยเขาผ่ามาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเข้าโรงเรียนเริ่มอะไรก็จะมีปัญหาเรื่องเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยมีการพบเพื่อนพบอะไรแล้วก็
ค่ะ
ดูแลในจุดที่อาจจะเป็นปมด้อยน้อยๆของเขาเราก็จะดูแลในเรื่องจุดนั้นให้นะครับ
ค่ะ แล้วในเคสของน้องแก้มที่เป็นทั้งปากแหว่งและเพดานโหว่ หมอแนะนำที่จะแก้ไขจุดไหนก่อนนะคะ
ของน้องเนี่ยจะมีสองเรื่องเรื่องของแผลเป็นจากปากแหว่งแล้วก็เรื่องเพดานโหว่ที่ผ่าไปแล้วแต่ว่ายังมีรอยโหว่อยู่อยู่ให้เห็นอยู่ข้างในนิดนึง แต่เนื่องจากน้องเขาอายุยังน้อยนะครับการผ่าตัดเรื่องของเพดานโหว่เนี่ย ในรายนี้อาจจะต้องใช้ความร่วมมือเขาเยอะพอสมควรดังนั้นหมอคิดว่าอาจจะต้องรอเขาโตขึ้นอีกนิดหนึ่งในเรื่องเพดานโหว่อาจจะให้ร่วมมือกับเราได้ได้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยแต่เรื่องปากแหว่งนี่ผ่าตัดได้เลยไม่มีปัญหาครับ
อืม ได้เลย แล้วหลังจากนั้นนานแค่ไหนจึงถึงจะทำการผ่าตัดส่วนที่เหลือคะ อีกกี่เดือน
ในเรื่องของ ปากปากแหว่งนี่ก็เรื่องแผลเป็นรอบหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
บริเวณเหงือกเขาจะมีร่องอยู่นิดหนึ่ง
ก็คือ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอประมาณฟันแท้ขึ้นนะครับตอนนี้ก็อาจจะรอประมาณช่วงอายุเก้าปีถึงสิบสองปี
และการผ่าตัดครั้งนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนอะคะคุณหมอ
โดยทั่วไปประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเสร็จแต่ต้องดมยาสลบทำเพราะเขายังเด็ก
แล้วหลังการผ่าตัดน้องแก้มจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานแค่ไหนคะ
ก็โดยทั่วไปหนึ่งถึงสองวันก็ก็จะฟื้นตัวได้ดีแล้วก็ก็กลับได้เราก็ให้คำแนะนำเรื่องการดูแลหลังหลังจากผ่าตัดไป
แต่ปกติหลังการผ่าตัด success rate ของทุกคนคือ หายเป็นปกติเลยปะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเด็กที่เขามีอาการปากแหว่งเพดานโหว่นี่ต้องยอมรับว่า มักจะต้องได้รับการผ่าตัดมากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประเมินดูเป็นระยะระยะไปว่าน้องเขายังมีส่วนไหนที่ยังขาดตกบกพร่องบ้างซึ่งเราพอจะแก้ไขได้ผ่าตัดครั้งหลังๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปที่ไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่เหมือนครั้งแรกๆนะครับผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกก็จะมีอยู่สองเรื่องก็คือปากแหว่งแล้วก็เพดานโหว่ใหญ่ๆที่ที่เป็นปัจจัยหลัก
ตอนนี้ก็ได้เวลาคุณหมอต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ก็ปูต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ และก็ข้อมูลในการรักษาน้องแก้มนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปส่งน้องแก้มเข้าห้องผ่าตัด และเป็นกำลังใจให้น้องพร้อมๆกันในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่นะคะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าคุณปู่คุณย่าของน้องแก้มนะคะจะดีใจที่หลานสาวกำลังจะได้เข้ารับการผ่าตัดจากศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญภายใต้โรงพยาบาลที่มีความน่าเชื่อถือนะคะแต่ความห่วงใยของคุณปู่คุณย่าที่มีต่อหลานสาวคนนี้ก็ยังคงมีอยู่ไม่น้อยเพราะฉะนั้นแล้วทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราจึงได้ส่งคุณปู่ปยาไปให้กำลังใจคุณปู่คุณย่าและน้องแก้มก่อนเข้ารับการผ่าตัดพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาเข้าห้องผ่าตัดของน้องแก้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจน้องแก้มกันหน้าห้องผ่าตัดนะคะ คุณปู่คุณย่าคะ ตอนนี้น้องแก้มก็จะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว จะอยู่ในความดูแลของคุณหมอคนเก่ง รู้สึกยังไงคะ
ดีใจมากครับ
ดีใจจังดีใจด้วยค่ะ ก็ปูเชื่อแน่ค่ะว่าน้องแก้มจะกลับมายิ้มสวย ยิ้มได้สดใสเหมือนเพื่อนๆคนอื่นแน่นอน ปูก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณปู่คุณย่า น้องแก้มแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ วันนี้สู้ๆค่ะ น้องแก้มสู้ๆนะพี่ปูเป็นกำลังใจให้ ออกมาจะยิ้มสวยสดใสเลย ไปแล้วนะ ขอหอมนะ โอ้ย คุณปู่คุณย่าคะ ตอนนี้น้องแก้มได้เข้าห้องผ่าตัดแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ
วันนี้อยากจะขอบคุณใครที่มีส่วนทำให้หลานของเราได้รับโอกาสในการรักษาวันนี้คะ
ขอบคุณขอบคุณโรงพยาบาลอย่างที่ แล้วก็มูลนิธิและ
ค่ะ รายการ
รายการปันปันยิ้ม
ปันฝัน ปันยิ้มค่ะ
แล้วก็ ทุกๆคนที่มาช่วยเหลือ
ค่ะ ปูเองก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสนี้ให้กับปู แล้วก็อยากจะขอบคุณรายการปันฝันปันยิ้ม แล้วก็โรงพยาบาลยันฮีด้วยนะคะ ปูเชื่อว่าน้องแก้มจะกลับมายิ้มได้สวย ยิ้มได้สดใสเหมือนเพื่อนๆคนอื่นแน่นอนค่ะ ปูเป็นกำลังใจให้คุณปู่คุณย่าและน้องแก้มสู้ๆนะคะ ปูต้องขอบคุณคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ทางรายการนำเสนอเรื่องราวของน้องแก้มเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ครับครับ
สำหรับปูปูเชื่อมามาโดยตลอดว่า ดาราเป็นบุคคลที่โชคดีค่ะ ถ้าเรามองรอบข้างมองสังคมไทยมองปูเป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนเมืองนอก และพอปูย้ายกลับมา ปูได้เห็นจริงๆว่ามันมีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะมาก แล้วในฐานะที่เรา มีโอกาสมีมีหลายๆสิ่งอำนวยที่จะช่วยเหลือสังคม เราควรจะช่วย และปูก็ทำโดยสม่ำเสมอนะคะ บางครั้งคนเราคิดว่าเอ๊ะจะช่วยยังไงจะเริ่มเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามัวแต่นั่งคิดว่าเดี๋ยวคนอื่นก็จะทำเดี๋ยวฉันจะมีโอกาสหน้า วันนั้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น เราสามารถช่วยเหลือสังคมได้ อาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเงินตลอดเวลา บางครั้งเราช่วยเป็นกำลังใจให้ ช่วยเหลือด้วยการเอาเอาเวลาของเรา เอาร่างกายของเราไปช่วย เอาคำพูดความคิดของเราไปช่วยค่ะ ก็รู้สึกดีมากค่ะ จริงๆรู้สึกว่าเป็นรายการที่ดีนะคะ ที่ มีทำอะไรใหม่ๆ หาวิธีที่จะช่วยเหลือคนในสังคมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนดารามาทำกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอีก ก็ เชิญปูมาอีกครั้งค่ะ ปูอยากมาค่ะ
แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
คุณผู้ชมคะนอกจากวันนี้กิฟและทีมงานทุกคนจะยินดีที่น้องแก้มได้เข้ารับการผ่าตัดแล้วนะคะทางรายการปันฝันปันยิ้มต้องขอขอบคุณคุณปูประยาเป็นอย่างสูงที่มาเป็นดาราจิตอาสาเพื่อให้กำลังใจน้องแก้มและครอบครัวค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วนะคะวันจันทร์หน้าเวลาบ่ายโมงห้านาทีกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจโอกาสและรอยยิ้มของผู้คนในสังคมได้ใหม่กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
มีเคสหนึ่งอะค่ะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพี่พลอยมาแต่งหน้าให้แม่หนูหน่อยหนูแต่งยังไงแม่ก็ไม่สวยแล้วก็หนูอยากกอดแม่แต่หนูกลัวพี่ทำยังไงก็ได้ให้หนูกอดแม่ได้ได้ไหมก็หลังจากแต่งเสร็จลูกสาวเขาเดินเข้ามาจับมือพี่พลอยว่าขอบคุณมากพี่พลอยขอบคุณจริงๆที่ทำให้หนูกอดแม่ได้แล้วเขาก็พูดกับแม่ว่าแม่หนูกอดแม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบน้ำตาคลอตามอะแค่นี้เรามีความสุขแล้วค่ะ ชื่อนางสาวปวีณาวันภูงาค่ะชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ จุดเริ่มต้นของอาสาอิสระแต่งหน้าศพฟรีตอนแรกเนี่ยพลอยทำคนเดียวทำคนเดียวดูแล้วเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเพราะหนึ่งต่างจังหวัดก็โทรมาพลอยก็ไม่สามารถจะไปได้บางที่ไกลเหลือเกินช่วงแรกๆก็ต้องไปค่ะไกลแค่ไหนก็ต้องไปพอไปเสร็จเรารู้สึกว่ามันเกินกำลังเรามีอาสาเข้ามาเห็นสิ่งที่เราทำก็เริ่มมีอาสาน้องใหม่เข้ามาตอนนี้เกือบสามร้อยคนทั่วประเทศค่ะก็ดีใจมากที่ได้น้องๆเข้ามามีภาคอีสานภาคใต้ทุกอย่างภาคเหนือมีหมด พี่ว่าคนตายสอนคนเป็นนะเหมือนเป็นวิทยาทานด้านหนึ่งสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งสอนให้เราเนี่ยไม่ประมาทเพราะบางเคสเนี่ยพี่พลอยเจออายุยังน้อยอยู่เลยพี่พลอยจะถามตลอดว่าเขาตายเพราะสาเหตุใดแล้วเราจะเก็บข้อมูลตรงนั้นมาประเมินว่าทำไมถึงตายตายเพราะอะไรแก้ปัญหาโดยให้สังคมเนี่ยลดในด้านตรงนี้ลงสอนไม่ให้เราประมาทให้เราปลงกับชีวิตไม่ยึดติดกับหลายๆอย่างบนโลกที่เราอยู่ รู้สึกดีมากค่ะเรามีแค่สองมือโดยทั้งที่เราไม่ได้รวยอะไรมากมายแต่เรามีจิตใจที่ดีมีความสามารถตรงนี้ถ่ายทอดตรงนั้นไปโดยที่เชื่อมโยงความรักให้เขาได้กอดกันได้ลากันครั้งสุดท้ายอะยิ้มทั้งน้ำตาได้อะพี่ว่ามันมหัศจรรย์แล้วนะแค่นี้อาสาเราก็มีความสุขแล้วอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนฐานะอะไรแค่เรารู้จักคำว่าให้อะค่ะให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนแล้วคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน